มันกว้างเหรอ อันนี้มันกว้างกว่าแผ่นนั้นเหรอ มันกว้างกว่าปกติเหรอ ปกติมันกี่เมตร เออ นั่นแหละ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆฮะ เช่นเดิมฮะ ได้ฝาข้างแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย ก็ จะเอาไว้บานบานพับอะติด สี่ตัวครับหนึ่งสอง สามสี่ สี่ตัวเลย แรงๆอ่ะ ต่ำกำลังใส่ไอ้บูทอยู่ บูท บูทฝาท้าย ว่าตีเต้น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 จะต่ำ ไอ้มิวไอ้ก้อนไหนมั้ง นี่เลยครับ เอฟ ซี ถามว่าใส่เครื่องยนต์ได้ไหม นี่แหละอีแตนเครื่องยนต์นะสองคันนี่แหละ คันนี้ก็ นู่นนะได้กระบอกดำมาแล้วคันนี้นู่น แขวนอยู่นู่น จะหาตำแหน่งวางแล้ว
อะไรเป็น ครับ ซีมินบอก
น้ำโลด โอ้โห สวยงามมากจังอา
ไม่รู้ว่าเป็นบ้านก่อน
อาจารย์นะถ้าพ่นสีชมพู ฮะ เลย โอ้ลงพื้นนะพี่ไปรอบเลยอ่ะ
แล้วคือซีมเราเนี่ย
ฮะ ลงพื้นนะพี่ไปรอบเลย
แล้ววิ่งที่มันรอบจ้ะ
เออนี่เป็นน้ำแท่นสำเร็จฮะ เอาไปวางได้เลย และอันนี้ใช่ไหมของมัน นี่นะ ทำหมวกเลยฮะ หมวกก็จะใส่เหล็กค้ำยันเลยอะ เหล็กค้ำยันเหล็กโครง โครงหมวก แล้วก็เอาแผ่นเหล็ก ไปใส่กับนี่
ฮะ คือราคาแล้วเนาะ ไม่ทางอะไร คือราคา เออเออ ลงเท่าไหร่ เอา กินลงมาให้มันเยอะๆหน่อย กินลงมาเยอะๆได้ทั้งหมดนั่นแหละทั้งหมดทั้งหมดทั้งหมดก็ได้ เขาดันลง เยอะๆหน่อย นะ อะไร เร็วสิบเซน อะไรนะยี่สิบเซน สิบสองจุดห้าไป
สองจุดห้า นี่กลไกมันอยู่ตรงนี้ เกียร์ตัวอะไรเนี่ย เกียร์ อันนี้แค่ทดสอบวางดู แต่ถ้าทดสอบวางแล้วมันได้ก็จะเอาเลย แต่เมื่อวานจับดูน่าจะพอดีแล้วน่าจะเอาเลยเลย เกียร์ จะต้องทำแท่นมานี่ฮะ วางให้มันแข็งแรงครับเหมือนตัวนี้ แท่น ต้องเจาะไอ้ ฝาข้างจงอางนั่นด้วยนั่นน่ะ เจาะมองหลัง นี่ฮะ อยู่แต่เครื่องยนต์ครับ เดี๋ยวไปดูข้างหน้านะครับช่างกำลังขึ้นอยู่ข้างหน้า ตอนนี้เป็นโซนข้างหลังอะ แท่นยาวเลย โอ้ โอ้ โหแน่นเลย มือยกไม่ได้อะ มือโยกไม่ได้แน่น ต้อง โอ้ยนี่ไม่แน่น จะยิง จะทำไอ้ จุดยิงจารวีอะ เจาะแล้วก็ทำเกลียวตาเกลียว โอ้เตะชมพูเตะซอได้อย่างสีขาวนะเจม ยุส จำได้ ถอดเพลา ไอ้โฟวิวออกครับนี่ เนี่ยโฟวิว โอ้ท่อส่งข้าวอะ ท่อส่งข้าว กูต้า เปลี่ยนสีซะเลย เออแจมเริ่มสนองมาแจม อย่าปกติบันเตรมจุดตรงจุดเตรมจุดตรงจุดอ่ะ
นี่
ดังๆ ไปเดี๋ยวไปดูข้างหน้ากันหน่อยนิดหนึ่ง ดูช่างกำลังขึ้นงาน สองคันครับ โอ้นี่ครับเมื่อวานก็พาซิ่งคันสีม่วงไปแล้วครับ เดี๋ยวไปดูได้เลยครับที่ช่องโซกาวชาแนลฮะ เมื่อวานพาซิ่งเลย ชาน นายเจชานตุขนาดิต เออไม่คอมบอรถไทยรถอีแตนนี่ตุตามน้องตุกัดเชยหน้าอยู่ ปัจจุบัน
ตู้ช้าง บัดเจอตัวมันจะได้ครับ
ดูเราสเปียนให้มันเคยเราวิ่งมาหน่อย อารถก็ไม่เจาะ พาวเวอร์ก็มันดาเซเปียนมุทะลักตั้งแม่ อือ อันนี้คัสซีเสดอยู่
อืมตู้ตู้
เป๊ะ มีแต่เป๊ะนะ
ไป จาก จากในจำมือ ละเมาะเลย
ฮะ
จากที่มันจำมือละเมาะนั่น เรื่องงาน
อ๋อ อ๋อเครื่องนู่นเลย
เออตา
อ่ะเครื่องซีเปรย์นู่นเลย
เออที่เป็น
ลาบ ฮอตนะนู่นเวียมซีทำได้เวียฮอต
นี่เมื่อนาดา มาตัวนี้
เจ๊ทำอะไรนะเจ๊ เจ๊ไหวเจ้าแล้ว เออไหวเจ้าไหวเจ้า ไหวเจ้าขอหวยแล้วมั้ง
มาบ้านท่าน
เล็กเลยนะ
ยางลิงยางลิงเรื่อง
กัดน้ำไหนนะแต่ เมดูดู
ฮะ
เดี๋ยวเมดูดูกัดน้ำไหน ไม่ตรองกัดบาน
โอ้ยขนอ้อยครับสูงเลย <laughs> ก็ดำเลยขนอ้อย นี่อีกคันนะครับ สามคันนะตรงนี้ขึ้นมา ข้างหลังก็ดำสองคัน นี่ตั้งอันนี้ไว้แล้ว ระดับ เป๊ะ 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 เฮ้ย แย่เช็ดแตกอ่ะ เช็ดมีจึงแตก
เอออย่าง
มาพบนี่เลยแบบ มา นะนะ อี มา นี่มาพบเราเนี่ย อืม อืม ไม่รอยแล้วไม่
เป๊ะ เป๊ะ เจ๊ทำอะไรไหว้เจ้าเหรอหรือไหว้เสร็จแล้ว เอาเหรอ โอ้วันนี้วันพระ เจ็ดสาม แน่มีใบหวยอีก เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ